คนไหนคนไหนเป็นณเดชน์นะ
คนนี้นะเดชน์ครับ
เขาเปิด
เฮ้ยวันเกิดพี่นิกเขาเอาให้พี่นิก
เอา
เอาเอาจับเยอะ
อ๋อ โธ่
โอกาสของน้องโอกาส
ถอยหลังนะครับถอยหลังนะครับ
อ่ะ
Happy birthday ครับ
อ่ะไปมามา
มามามาอ่ะ
อ่ะมา
ดาวกระจายมาเก็บก่อน
วันเกิด ลาออกเลยลูก
ลาออกอะไรลูก
ตั๊กตั๊กแม่อยู่นี่
ได้พี่ตั๊กเลยพี่ตั๊ก ญาญ่า
อะไรนะนะครับ หนูไม่มีค่าย
หนูไม่มีค่าย
ญา ญาญ่าซ้ายนิดนึงนะ
ไม่ต้องกลัวพี่ลูกไม่ต้องกลัวพี่ ฉีดวัคซีนมาแล้วลูก
คู่แข่งณเดชน์
อันนี้คู่แข่ง
คู่แข่งณเดชน์
ผมมีชื่อว่านรก เนี่ยอำอีกแล้วเนี่ย อำออกสื่อกันอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
อยากพูดนิดนึงพูดนิดนึง
อะไรฮะ
ญาญ่าไปชอบเขาทำไมชอบเขาตรงไหนไปชอบเขาทำไม
ภูมิใจมากฮะ
ให้น้องฟังน้องก่อนฟังน้องก่อน
เอาโทษหน้าเนี่ยมั้ง
ชอบเขาตรงไหนลูก
คนบ้าเนาะ
อ่าฮะ
คู่แข่งทอมครูซทอมแคระทอม
เอาอีกแล้วอ่ะเนี่ย อำออกสื่ออยู่เรื่อยเลยเนี่ย อยู่กับน้องญาญ่าเนี่ยทำไมอำ
ฝรั่งอะไรสูงสามคืบ
ฝรั่งเซินเจิ้น
ฝรั่งก็เกเก
ครับผม
ของพี่ตั๊กยังที่ถ่ายใกล้ๆสิ
เอาตกลงจะมอบ อ่ะ ไหนๆมาแล้วพี่ก็ให้เลยอ่ะ
เอาออกไม้หน่อยเอาออกไม้หน่อยเออ
อ๋อครับผม
ไม่ต้องกลัวมากค่ะไม่ได้ซื้อ
จะบ้าเหรอไม่ได้ซื้อ อ่ะคุยกับน้องดิคุยกับน้องเขา
ทำไมตั๊กไม่จีบแล้วว่าออกสื่อไม่ไม่จีบจีบเลยเออ
น้องเป็นไงน้องแค่เร็ว เอาคุยกับน้องเขาดิ คุยกับเขาดีๆเขาตกใจหมด เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราบ้าเอาดีๆดิเอาดีๆ
อายเขา
นี่คุณแม่สวัสดีคุณแม่
ครับคุณแม่โอ้โห
คุยกับคุณแม่ว่าไงว่า มีเก็บหอมรอมริบเก็บเงินไปขอยาย่าเท่าไหร่สินสอดเท่าไหร่
ผมสอบครับคุณแม่
สินสอด
แม่หนี
ได้
แม่เขาฉีดยาแล้วแม่
พอนะ วันเกิดนาย Happy birthday
สภาพจากเองจะอายใครอีกเนี่ย
พูดหน่อยไหมพูดหน่อยไหมพี่ตั๊กพูดนิดนึง
รู้สึกยังไงเจอน้องญาญ่ารู้สึกไง
ฮะ
รู้สึกยังไงเจอน้องญาญ่า
ชอบอ่ะดิ
น้องเขาเป็นแอร์เป็นอะไรป่ะ
อะไรฮะ
น้องเขาเป็นแอร์เป็นอะไรป่ะ
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว แอร์อยู่ที่บ้านนี่ก็พูดอยู่นั่นแหละครับผม
โอเคอ่ะ ตังหน้าพี่ขอนี่เลยตารางเอวมาทุกคนเลยมาเร็วเร็วเร็ว
โอเค พี่บอลแป๊บนึงนะ
เร็ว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 อ่ะ นะหนึ่งสองข้างกล้องพี่นะหนึ่งสองโอเค
น้องให้สติเหมือนตั๊กเลยทีเนี้ย
ตั๊กตั๊ก
เออชี้อีกก็ได้